เชิญครับ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กระผมกลุ่มที่ห้าจะมานำเสนอโครงงานเตาชีวมวลครับ มีสมาชิกดังนี้ครับ เปิดแบบนี้หรอหนึ่งนายกฤษณะพิเดชสองนายสอนรามเสมอโชคสามนายธีรพัฒน์คังภูเขียวสี่นางสาวพัชรินทร์ลาภพินโยห้านางสาวอรวรรณเหล่าภักดีหกผมนายดิษฐภูมิอุยล่าครับ
พูดตรงกลาง
ความเป็นมาและความสำคัญนะครับ เตาชีวมวลใช้ฟืนและใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง ในการใช้กระบวนการแก๊สฟิซิชันหรือจำกัดอากาศให้เหมาะสมกับเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ในกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนเชื้อเพลิงที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเช่น ไม้ ถ่านไม้ ถ่านหิน แกลบ ขี้เลื่อย และวัสดุใช้ในการเกษตรที่สามารถติดไฟได้ จากภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณประยุกต์มาเป็นเตาชีวภาพหรือพลังงานระดับครัวเรือน นำเศษกิ่งใบไม้มาผ่านกระบวนการความร้อนเพื่อเปลี่ยนเศษพืชแห้งๆให้กลายเป็นแก๊สหุงต้มและได้ถ่านชีวมวล ได้ประดิษฐ์และคิดค้นเป็นเตาชีวมวลเพื่อแก้ไขปัญหาควัน ทำให้ประหยัดฟืนถ่านและยังเป็นกระบวนการผลิตที่ช่วยลดโลก
ร้อน
ร้อนจากภาวะ
มีการเรือนกระจก
เรือนกระจกได้เป็นบอก
อืม
เป็นแล้วไป
เอาวัตถุประสงค์มึงได้สักเออยังบ่จบ
วัตถุประสงค์เพื่อจัดทำเตาประหยัดพลังงานและศึกษาประสิทธิภาพในการทำงานชีวมวล
บท เออ
ตัวแปรต้น เตาชีวมวลและเตาท้องตลาด ตัวแปรตามประสิทธิภาพในการทำงานของเตาชีวมวล ตัวแปรควบคุมผลิตเชื้อเพลิง
เดี๋ยวเราพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่านบทที่สอง บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยทฤษฎี เตาชีวมวลแบบใช้ถ่านหรือเชื้อเพลิง จะเริ่มจากเปิดช่องอากาศเข้าหรือและช่องขี้เถ้าออก เพื่อให้อากาศเข้าเผาไหม้ในเตา หลังจากนั้นเอาเศษกิ่งไม้และเศษไม้หรือถ่านใส่ช่องด้านบนของเตาจนถึงปากเตาด้านบน และจุดไฟทั้งสองเตาถ่านว่าเตาชีวมวลกับเตาธรรมดาอะไรเผาไหม้ไวกว่ากัน และสังเกตการเผาไหม้ทั้งสองเตาอย่างต่อเนื่อง งานวิจัยที่อ้างอิง
นายจิรชัย
นายจิรชัย ชวลิต เตาถ่านธรรมดาเมื่อเปรียบเทียบกับเตาแก๊สชีวมวล จะมีความเร็งจะมีความเร็วและ ขอไปครับ
กว่า
จะมีความแรงเร็วกว่าเพราะว่าความเป็นแก๊สและจะทำให้ความร้อนมากกว่าเตาถ่านธรรมดา จุดเริ่มต้นให้เห็นว่าแก๊สชาวบ้านอย่างเรา
สามารถ
สามารถที่จะผลิตและนำมาใช้ในครัวเรือนได้ ขนาดของเตาชีวมวล ถังปี๊บมีความกว้างประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร สูงประมาณ สามสิบสี่ เซนติเมตร เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ถังปี๊บนี้มีความคงทน แข็งแรงและใช้ในการเผาไหม้ได้ ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ หนึ่ง ใช้เชื้อเพลิงหรือใช้เชื้อเพลิงจากกิ่งไม้ขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง กิโลกรัม สามารถใช้งานได้นาน สามสิบถึงสี่สิบ นาที อุณหภูมิเฉลี่ยของเตาอยู่ในช่วงช่วง แปดสิบถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียส ใช้วัสดุเหลือใช้ได้แก่เศษกิ่งไม้
กิ่งไม้ขนาด
กิ่งไม้ขนาดเล็ก
เปลือกข้าวโพด
เปลือกข้าวโพด และชานอ้อย เป็นต้นครับ
บทที่สาม วิธีการดำเนินการ วัสดุ ถังปี๊บ คีมเจาะเหล็ก ตู้เชื่อม ตู้เชื่อมเหล็ก ฐานรองหม้อ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำกระป๋องใบเล็กมาวางบนปี๊บ แล้ววาดเส้นรอบวงบนปี๊บ และวาดเส้นในวงอีกหนึ่งวง ให้เหล็กเข้ามาโดยประมาณหนึ่งนิ้ว สอง เจาะเอาแผ่นวงกลมในปี๊บออก สาม ตัดขอบของส่วนวงกลมออกให้เป็นริ้วๆ ตัดเป็นรอยลักษณะตามรูป สี่ พับรอยตัดเข้าด้านใน ห้า เจาะด้านหน้าของปี๊บให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดสามคูณหกนิ้ว หก เจาะรูที่ก้นกระป๋องใบเล็กเพื่อเป็นรังผึ้งและเจาะด้านข้างของกระป๋องตามแบบ เจ็ด นำกระป๋องใบเล็กใส่เข้าไปในปี๊บที่เป็นรูปวงกลมเพื่อพับขอบไว้แล้ว ให้ปากของกระป๋องเล็กลงกลบปากของปี๊บพอดี การหาประสิทธิภาพของเตาชีวมวล หนึ่ง เตรียมเตาชีวมวลและเตาธรรมดา สอง ใช้ฟืนประมาณหนึ่งกิโลกรัมต่อหนึ่งเตา สาม ใช้น้ำหนึ่งลิตรต่อหม้อหนึ่งใบ สี่ เริ่มใส่ฟืนพร้อมกันแล้วจุดไฟใส่ฟืนทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัม ห้า รอสักครู่ในการเผาไหม้ของฟืน หก พอไฟลุกแล้วนำหม้อที่มีน้ำประมาณหนึ่งลิตรวางบนเตาทั้งสอง เจ็ด วัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ของเตาทั้งสอง แปด สังเกตควันและการเผาไหม้ของไฟในแต่ละเตา
บทที่สี่ ผลการดำเนินการและการอธิบายผล การทดลองของเตาธรรมดา เวลา สอง นาที อุณหภูมิของเตาธรรมดา สามสิบ องศาเซลเซียส เวลา ห้า นาที อุณหภูมิของเตาธรรมดา หกสิบ องศาเซลเซียส สิบสอง นาที อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส การทดลองของเตาชีวมวล เวลา สอง นาที อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส สี่ นาที อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ห้า นาที อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ผลการดำเนินการและการอธิบายผล จากการดำเนินการพบว่าเตาชีวมวลเมื่อเวลาผ่านไป สอง นาทีทำให้น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส และเมื่อเวลาผ่านไปอีก สี่ นาทีทำให้น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีทำให้น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เตาธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไป สอง นาที น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีทำให้น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส เมื่อเวลาผ่านไปอีก สิบสอง นาทีทำให้น้ำในหม้อมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส อภิปรายผลจากการทดลองพบว่า เตาชีวมวลทำการเผาไหม้เชื้อเพลิงแล้วทำให้อุณหภูมิของน้ำในหม้อสูงเร็วกว่าเตาธรรมดา สอดคล้องกับงานของนายจิรชัย ชวลิต ที่กล่าวไว้ว่า เตาธรรมดาเมื่อเทียบกับเตาแก๊สชีวมวลจะมีความแรงเร็วกว่า เพราะว่าความเป็นแก๊สจะให้ความร้อนมีมากกว่าเตาธรรมดา
บทที่ห้าครับ สรุปผลการทดลองและข้อเสนอแนะสรุปการทดลอง จากการศึกษาการเปรียบเทียบของการเผาไหม้ของเตาธรรมดาและเตาชีวมวล พบว่าเตาชีวมวลและเตาธรรมดามีความแตกต่างอย่างชัดเจน เช่น เตาชีวมวลจะมีควันน้อย ส่วนเตาธรรมดามีควันมากและเตาชีวมวลมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงนานกว่าเตาธรรมดา ข้อเสนอแนะ หนึ่ง สามารถพัฒนาต่อยอดทำเตาชีวมวลจากความคิดสร้างสรรค์จากวัตถุที่คงทนสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง มีความรู้ความสามารถในการทำเตาชีวมวล สอง นำเตาชีวมวลไปทำการหุงต้มอาหารในครัวเรือน สาม แก้ไขปัญหาการใช้แก๊สหุงต้ม สี่ ใช้เป็นพลังงานทดแทนและเป็นการช่วยอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ครับ สำหรับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
อ่าเชิญคำถามครับ
เปิดไปนานแรกเลยก็ได้
กลุ่มที่สี่ค่ะ
เชิญครับ
ถ้าไม่ตัดรูได้ไหมคะหรือว่ารูมันเป็นที่ระบาย
ไม่ตัดไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นที่ระบายควันและลมเข้าลมออกครับ
เพราะว่าเราได้อยากรู้ครับว่าเตาธรรมดาจะมี
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ดีกว่าหรือเท่ากับเตาชีวมวลครับ
เอาคำถามต่อไปเร็ว
ไปถามเรื่องของเรื่อง
ๆเอารออยู่ครับคำถาม
กลุ่มที่สี่ค่ะ
กลุ่มสี่เชิญ
ระหว่างเตาชีวมวลกับเตาตามท้องตลาด เตาไหนเกิดภาวะเรือนกระจกมากกว่ากันคะ
เตาธรรมดาจากท้องตลาดครับ เพราะว่ามีควันเยอะกว่าเตาชีวมวลครับ
ภาวะเรือนกระจกเกิดจากแก๊สอะไรนะ
แค่ไหน
แก๊ส
ซิฟิเคชันนะ
แก๊ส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 ชื่อแก๊ส
แก๊สคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าคาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนอะไร
คาร์บอน
คาร์บอนมอนอกไซด์ครับ
เอาเอาดีๆ
คาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนไดคาร์บอนไดคาร์บอนได
คาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์
เอาครับ มันมีหลายมีหลาย
เออ
คำถามต่อไปครับเชิญครับ
สูตรถามสองคนเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอะไรก็ได้ครับที่เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ครับ
ไม้ ยู
แม้ตอนที่ตัวเองเผาเนี่ยตัวเองใช้ไม้อะไร
ไม้ยูคาลิปตัสครับ ใช้ไม้ยูคาลิปตัสในการเผาไหม้ครับ
ไม่ ไม่พันมึงอะ
ตอนทดลองใช้ไม้ยูคาลิปตัสใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไปใช้จริงเนี่ยใช้ไม้อะไรก็ได้
ไม้อะไรก็ได้ครับ
เออก็ตอบให้มันชัด
ครับอ่าคุณทองขออนุญาตถามครับ
เชิญครับ
อ่าสำหรับการใช้อ่าวัตถุในการเผานะครับ แล้วมันจะเกิดถ่าน มันจะเกิดถ่านเหมือนกับเตาตามท้องตลาดไหมครับ
เกิดถ่านไหม
ถ้าเราใช้ใช้ฟืนในการก่อไฟใช่ไหมครับ แล้วฟืนจะกลายเป็นถ่านสำหรับเตาของอ่าตลาดมันจะเกิดถ่านใช่ไหมครับ เตาชีวมวลจะเกิดถ่านดีหรือเปล่าครับ
เกิดครับ แล้วก็เกิดดีกว่าเพราะว่าความคงทนในการเผาไหม้ของถ่านดีกว่าครับ
เพราะว่าเผามันดี
ตอบไปเจ้าของงงเองเหรอตอบไปเจ้าของงงเอง
เออ
เอามันมีถ่านก่อนเป็นถ่านก่อน
เดี๋ยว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 เพื่อนถามว่าเกิดถ่านใช่ไหม
ครับ เกิดครับ
การเกิดถ่านก็คือการที่เราเอาไม้เนี่ยไปเผาในอุณหภูมิให้มันเกิดถ่านใช่ไหม
ครับ
เกิดถ่านก็คือกระบวนการสร้างถ่าน กระบวนการสร้างถ่านนี่มันก็อีกแบบนึงนะลูก มันไม่ใช่เอามาทำเชื้อเพลิงนะ คือในการสร้างถ่านเนี่ย เตาท้องตลาดกับกับกับเตา
เปียกเบิด
เตาชีวมวลของเราเนี่ยมันไม่ได้มาเปรียบเทียบว่ามันสร้างถ่านไม่สร้างถ่านเข้าใจความหมายไหมเข้าใจความหมายไหมเนี่ย
ครับ
คือเราเปรียบเทียบการเผาไหม้เชื้อเพลิง แต่ถ้าเพื่อนถามเกี่ยวกับการสร้างถ่านเนี่ย มันก็ตอบได้ยาก เพราะเรายังไม่ได้ไปดูตรงนั้น เข้าใจไหม
ครับ
แต่ที่เราดูคือเอาฟืนมาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ใส่เหมือนกัน แล้วมันเกิดถ่านไหมตอนนี้เราทำ
เกิดครับ
เกิดใช่ไหม
ครับ
อะไรอ่ะพอเผาไปปั๊บมันเกิดถ่านมันมีเถ้าด้วยไหม
มีครับ
มีเถ้าด้วยใช่ไหม
มีครับ
แล้วอะไรที่มันใช้ให้อุณหภูมิยาวนานกว่ากัน
เตาชีวมวลครับ
เตาชีวมวลสรุปคือมันเกิดถ่านอยู่นะลูก เกิดถ่านอยู่
ครับ
โอเคไหม
ครับ
แล้วมันอาจจะทนทนคือมันพอเกิดถ่านแล้วมันอยู่นานกว่าเตาธรรมดาประมาณนั้นแหละกว่าจะเป็นเถ้าคำถามต่อไปครับ
กลุ่มที่สี่ครับ อยากทราบว่าไม่ต้องใช้ฟืนในการเผาไหม้ได้ไหมครับ ใช้ถ่านเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ใช้ถ่านเลยก็ได้เนาะ
ครับ
อืมปกติเราก็ใช้ถ่านแหละแหมคำถามดีมากเลยนะ
เนาะเตาเด็กเซเด็กเนาะ
อ่ะต่อครับ มีคำถามยากๆไหมเนี่ยถามยากๆหน่อย
ว้าว
กลุ่มสองค่ะ
เชิญค่ะ
เราใช้ปิ๊บในการทำเตาชีวมวลใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้อง
เจาะ
ปากเออ
ปากความกว้างของปากนะคะ ปากปิ๊บประมาณเท่าไหร่คะ
ลองดูวิธีการของปิ๊บ
น่าจะ
การทำ
สามจุดหกเลย
ใช่
บางทีสามจุดหก
บาด
มีปากบนไหม
มีครับ
มีครับ
ปากบนทำยังไงปากบน เส้นวงกลมใช่ไหม
ครับเส้นวงกลมประมาณ นิ้ว
สามจุดหกก็เริ่มนี้ เจาะด้านล่าง
ปกติปิ๊บมันมีรูอยู่แล้วใช่ไหมลูก
มีครับ
มี
ใช่ไหม
ครับ แล้วเจาะเพิ่มอีกประมาณหนึ่งนิ้วครับ
อ๋อคือวัดจากขอบปากมันไปอีกหนึ่งนิ้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เออแล้วไงต่ออธิบายให้เพื่อนฟังสิแล้วไงต่อ
พอดีว่าปี๊บมันมีรูของมันอยู่แล้วเราและเราก็ปาดปี๊บเพิ่มอีก
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วจากวงเดิมครับ แล้วก็พับเข้าด้านในเพื่อให้ เป็นช่องใส่ฟืนใส่ถ่านครับ
อ๋อพับพับเข้าไปเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
พับเราก็จะทนกว่าเดิม
ครับ
อะไรต่อทำไงต่อ
เปิดไปเลยเปิดภาพไป
มีรูตรงไหนอีกนอกจากรูด้านบนแล้ว
แล้วก็เจาะ
แล้วก็มีกระป๋องรูใบเล็กเพื่อใส่ข้างในเป็นไส้ของ ตัวกรองขี้เถ้าหรือว่าเอาไว้ใส่ฟืนกับถ่านครับ ใส่เข้าไปในช่องที่เราเจาะไว้ครับ
อ๋อ ยัดเข้าไปคือถ้าเป็นของยัดเข้าไปตรงตรงด้านบนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อวางตรงด้านบนติดตามนะครับวางด้านบนโอเค แล้วยังไงต่อครับไอ้สีดำๆด้านล่างคืออะไรลูก
แล้วก็ตัดช่องด้านล่างเพื่อระบายลมครับ ขนาดประมาณสามคูณหก
ลมมันเข้าเข้าด้านล่างหรือมันเข้าด้านบน
เข้าทุกทุกเข้าด้านล่างครับ
เข้าด้านล่างออกด้านบนเนาะความร้อนถึงจะขึ้นด้านบนใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อและไอ้ที่เป็นเป็นรูเล็กๆเต็มๆเนี่ยคืออะไรลูก
เป็นรูเพื่อ ระบายคิดพวกขี้เถ้าอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ดันอากาศเข้าไปได้ด้วยครับ
อ่ามีไหมครับคำถาม
กลุ่มสองขออนุญาตถามครับ
เชิญครับ
ระหว่างเตาถ่านธรรมดากับเตาชีวมวลนะครับอ่าเตาไหนมีต้นทุนที่น้อยกว่ากันครับ แล้วก็เตาไหนสามารถใช้งานได้คงทนกว่ากันครับผม
คำถามที่ดี
เตาของเราใช้เป็น
เตาเราผลิตเนี่ยใช้ใช้งบเท่าไหร่
ใช้งบประมาณเอ่อ อ่ะเรียบร้อย ไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบของเรา เตาของเราไม่เกินร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นทุนก็ซื้อปี๊บเปล่า แล้วก็ซื้อ พวกกระป๋องถังสีขนาดเล็กครับ แล้วก็มาเจาะรูเองครับ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นเองแล้ว และตัวของปี๊บมันเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นเหล็กบ้างครับ อาจจะมีความคงทนมากกว่าปูนแล้วเตาถ่านธรรมดาครับ เพราะว่ามันไม่แตกครับ
เนี่ยคือมันแตก ใช้คำว่าอาจจะใช่ไหม
ครับ
แสดงว่ายังไม่พิสูจน์
มันโดนนะครับคุณจะปิ้วนะครับ
อ่ามีไหมครับคำถาม
มีแต่คนเก่า
เชิญครับ
ใช้รูปทรงอื่นได้ไหมคะ นอกจากสี่เหลี่ยม
ๆรูปทรงอื่นได้ครับ นอกจากปิ๊บก็สามารถเอาถังถัง
ถังแก๊ส
ถังแก๊สปิกนิกนะครับ มาตัดแล้วก็ทำเหมือนคล้ายๆกันนี่แหละครับ
เป็นรูปทรงอะไรรูปทรงอื่น
ทรงกลม
วงวงกลมวงกลมวงรีครับ ทรงกระบอก มันก็เป็นทรงกระบอกมันนี่ก็ได้ จังเลยอ่ะมันก็ได้เจาะหูนี่ใส่คือเก่าเจาะอันป่องใส่คือเก่า
อ๋อแสดงมีสองชั้นเหรอ ชั้นหนึ่งเป็นปิ๊บอีกชั้นหนึ่งเป็นกระป๋องเล็ก
ครับ
ใช่ครับ
สั้นหนึ่งเป็นปิ๊บเอ้าครูบ่เห็นเลยครับผมยังงัดใส่ครูเบิ่งครับมันนั่นน่ะ
เออเห็นอยู่
ครับ
ถามให้เพื่อนเขาได้รู้
ครับผม
แหม บ่นให้กูอีก มีอีกไหมครับ อ้าวไปผ่าน